โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน ตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 9 ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งขึ้นและเปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2532 โดยหน่วยงานเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 25 พรานชุมแพ ร่วมมือกับคณะกรรมการหมู่บ้าน และสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอละหานทราย อยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ 5 กิโลเมตร ปัจจุบันเปิดทำการสอน 3 ระดับคือ ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตบริการ 1 หมู่บ้านคือ บ้านราษฎร์รักแดน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน เน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 140 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 14 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายยุทธนาเจริญดี ผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารงานอย่างเป็นระบบตามโครงสร้างบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. การบริหารงานด้านวิชาการ 2. การบริหารงานด้านงบประมาณ 3. การบริหารงานด้านบุคลากร 4. การบริหารงานทั่วไป ผลงานและความภาคภูมิใจในรอบปีการศึกษา 2567 1. ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 72 2. ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 72 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง การประกวดคลิปวีดิทัศน์ การจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำหรับครูผู้สอนระดับประถมศึกษา 4. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทครูผู้สอน การประกวดผลงานการเขียนความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ความภาคภูมิใจของเราชาวราษฎร์รักแดน
และแม่ทัพภาคที่2ครับรับพระราชทานเครื่องสับหญ้านำไปมอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนครับ ที่โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายบุรีรัมย์นะครับพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่2เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องสับหญ้าจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องด้วยพระองค์ทรงเล็งเห็นความเดือดร้อนของประสบกนิกรนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนในพื้นที่ชายแดนที่ยังขาดแคลนแหล่งผลิตอาหารกลางวัน จึงได้ทรงรับโรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนนะครับเข้ามาอยู่ในโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยเพื่อให้มีกิจกรรมเสริมในการเป็นแหล่งผลิตอาหารกลางวันส่งเสริมให้สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับแล้วก็ฝึกฝนตนเองให้มีความขยันมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตต่อไป สำหรับเครื่องสับหญ้าเนี่ยจะช่วยลดขั้นตอนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็จะประหยัดเวลาการเรียนการสอนของนักเรียนไปได้เยอะเลยและยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถขยายไปสู่โรงเรียนชุมชนใกล้เคียงได้อีกด้วยนะครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องสับหญ้าในครั้งนี้ครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการทหารพันดีหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ฐานปฏิบัติการองค์อาจสุขกายจังหวัดบุรีรัมย์และโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยโรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนเวลา 12:41 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ได้ขยายผลให้กับโรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนซึ่งเป็นโรงเรียนในเครือข่ายแห่งที่ 3 ของอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์โดยเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นมาเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวและขยายเครือข่ายเกษตรกรปลูกผักปลอดภัยในท้องถิ่นโดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าของโรงเรียนจำนวน 10 ไร่จัดทำเป็นต้นแบบการบริหารจัดการพื้นเพาะปลูกพื้นที่เพาะปลูกให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบ่งเป็นแปลงปลูกผัก 4 ไร่และแปลงไม้ผล 6 ไร่ในระยะแรกได้จัดครูไปอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจำนวน 2 รุ่นเพื่อเรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการปลูกผักการปรับปรุงบำรุงดินตามสภาพภูมิประเทศและได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักและกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนามาทดลองปลูกเพื่อศึกษาการเจริญเติบโตปัจจุบันมีการขยายพันธุ์ผักสร้างเครือข่ายในชุมชนโดยรอบโรงเรียนและสามารถนำผลผลิตบางส่วนไปจำหน่ายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการการทำดินปุ๋ยหมักอินทรีย์ โดยจะรับซื้อเศษหญ้าและใบไม้แห้งจากนักเรียนในราคา 3 เข่ง 10 บาท มาจัดทำเป็นดินปุ๋ยหมักอินทรีย์ และจำหน่ายแก่เกษตรกรในพื้นที่ในราคาถุงละ 20 บาท ซึ่งนักเรียนจะได้รับปันผลภายหลังจากการจำหน่าย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเครื่องสับหญ้าแก่โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนสำหรับใช้ในกิจกรรมดังกล่าวด้วย ด้านผลผลิตจากการดำเนินงานโครงการนำไปประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เมล็ดพันธุ์บางส่วนนำไปเก็บสะสมสำรองในฤดูกาลถัดไป ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้ปกครองนักเรียนนำไปต่อยอดในชุมชน ในการนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อนช่วยเพื่อนของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจำนวน 10 ชนิด และพระราชทานไก่พันธุ์ประดู่หางดำจำนวน 10 ตัว แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน เพื่อนำไปขยายพันธุ์ในโครงการต่อไป โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน เป็นโรงเรียนขยายโอกาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน นักเรียนชายและหญิงจำนวนทั้งสิ้น 142 คน ปัจจุบันได้น้อมนำพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาขับเคลื่อนและส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร พัฒนาอาชีพตามความถนัดอย่างเหมาะสม ทั้งยังเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนในพื้นที่ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทรายจำนวน 9 โรงเรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำเกษตรปลอดภัยให้ประชาชนที่สนใจอีกด้วย ซึ่งการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ได้สอดคล้องกับสภาพสังคม และลักษณะภูมิประเทศ อันจะส่งเสริมและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรอย่างยั่งยืน
วันที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2568 พลโทอดุล บุญธรรมเจริญ ที่ปรึกษาพิเศษมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีพระราชทานพันธุ์ไก่ไข่ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มอบให้กับโรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดน ซึ่งมีนายวัฒนายะประโคน ผู้จัดการบริษัทโคราชไบโอฟาร์ม เป็นผู้แทนรับมอบ โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนส่งเสริมให้คุณครูเข้ารับการอบรมไปศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และนำเทคนิคการสอนแบบใหม่ๆ มาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง และได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อสร้างประสบการณ์ตรงให้แก่ผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมทำดินปุ๋ยหมักอินทรีย์ และการปลูกผักปลอดสารพิษ ตามโครงการปลูกพืชที่กิน กินพืชที่ปลูก เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โรงเรียนบ้านราษฎร์รักแดนยังคงมุ่งพัฒนาบุคลากรครู นักเรียน และสถานที่ บริบทของโรงเรียนให้มีความน่าอยู่ ปลอดภัย เพื่อให้เป็นสถานที่ที่ผลิตเยาวชนให้มีความรู้ ทักษะ และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดีที่เข้มแข็งของชาติต่อไป